ตะลุยคำม่วนสไตล์อีซูซุสุพรรณ จากสุพรรณบุรีสู่แขวงคำม่วน สปป.ลาว คลิปนี้นะครับ เราจะพาทุกคนเดินทางจากสุพรรณบุรี ขับรถไปเรื่อยๆจนถึงแขวงคำม่วน โดยผ่านสถานที่ต่างๆ อย่างพาไปเล่น zipline ที่ภูผาม่าน และแวะชมถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในลาวนะครับ ถ้ำกองลอ ตลอดเส้นทางเราจะเห็นกับบรรยากาศของความสนุกสนานและความสวยงามของธรรมชาติ นี่คือการเดินทางแบบสไตล์ของเรา อีซูซุสุพรรณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม PEET SUPHAN ครับ
แอนเตอร์ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปคาราวานตะลุยคำม่วนสไตล์อีซูซุสุพรรณค่ะ
อีซูซุสุพรรณครับ
ไปกับรถ
วันนี้เราไปกับ All New Isuzu Magic Eye นะครับผม
นี่คันนี้เลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โรงแรมริเวอร์ที่นครพนมค่ะพร้อมหรือยัง
ครับ พร้อมแล้วครับ
ไปกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สอง
สองครับผมกับการเดินทางของคาราวานอีซูซุสุพรรณนะครับตะลุยคำม่วนครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะข้าม เรากำลังจะข้ามแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านนอก
อ่าด่านด่านนอกนะครับ จังหวัด
ของนครพนม
ใช่ครับผม
อันนี้เขาเรียกอีกอีกหนึ่งคือสะพาน
อ่ามิตรภาพที่สามครับมิตรภาพไทยลาวที่สามครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะกำลังและกำลังจะข้ามกันใช่พร้อมไหมพี่พีท
และ พร้อมแล้วครับเดี๋ยวจะติดตามกันดูฝั่งนู้นต่อครับผม
พร้อมค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะแหมวันนี้วันวันนี้แบบว่าเกินเกินหน่อยได้ไหมวันนี้มีกิจกรรมอะไรให้เตอร์เล่น
มีกิจกรรมเสียวๆให้เล่น
เสียวเสียว
ใช่
ร้องไหม
เดี๋ยวรอดู
รอดูอ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันค่ะ
ครับก็ตอนนี้แล้วขบวนนะครับ ที่เราเดินทางมาจากด่านนะครับ ด่านสะพานมิตรภาพที่สามก็เดินทางมาถึงจุดพักนะครับ ก็คือปั๊มปตทนะครับ ในคำมวลใช่ไหมที่นี่ใช่แหละอันนี้ก็ทยอยเข้ามาจอดรถแล้วครับ
ป้าเราก็มาอยู่ตรงจุดพักรถนะคะ แล้วก็จะมาเติมน้ำมัน จะเติมน้ำมันไหมคะ ถ้าเติมน้ำมันนี่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แอนเตอร์จะเติมให้ลิตรละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กรีบนะคะ หรือว่าเป็นเงินนี่เลย สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมไหม เติมไหมคะ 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 วันนี้แอนเตอร์รวยแน่เลยนะคะ นี่ถ้าใครอยากจะมาเติมมาเติมได้ แต่ถ้าถ้าเตอร์แนะนำถ้าคุณอยากเติมน้ำมันไปเติมของไทยดีกว่าเนาะ ไทยเราน่าจะถูกกว่าเออ
ครับ เอ่อพี่ทรายครับก็เป็นแอดมินกลุ่ม vcross นะครับ วันนี้ก็สนุกนะครับ ขอขอขอบคุณทางอีซูซุสุพรรณด้วยนะ จัดทริปนี้มาคาราวานนี้มา
ครับนี่ก็ไกด์ของเรานะครับกับทริปนี้นะครับ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี
แนะนำตัวเลยครับ
ไกด์ไกด์นุ้ยเด้อ
ครับ
ตอนนี้เราสิไปภูผาม่านภูผาม่านจะมีแบบอ่ากิจกรรม zipline แล้วก็ชมวิว เขาเอิ้นว่าหินหนามหน่อเนาะภาษาลาว
หลังจากแวะจากจุดที่หนึ่งแล้ว เรากำลังเดินทางกันไปต่อที่ภูผาม่านที่มีอายุเก่าแก่ถึง สามร้อย ล้านปี
อันนี้เราจะมาพักที่เดอะล็อก
ไม่ใช่พักพี่มาเล่นมากินมากิน
อ่ะอันนี้เรามากินข้าว มาเล่น
มาเล่น zipline ไงนี่ไงห้อง
อ๋อ
zipline เขาห้องอุปกรณ์ zipline อยู่นี่
ห้องโรงแรมสิบอยู่นี่ เราเล่นตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ขอถอนตัวก่อนเลย
อืมไม่ได้
คนแรก
และที่เราขับรถขึ้นมาเนี่ยคือเราจะลงไปข้างล่างเลยถูกปะ
ลงไปข้างล่างที่เราขึ้นมา
แค่วนอยู่แค่ยอดนี่พี่ยอดต่อยอดยอดต่อยอดนี่บรรยากาศ
ภูผาม่านเป็นพื้นที่มหาสมุทรอายุมากกว่า สามร้อย ล้านปี ซึ่งมีลักษณะเป็นหินภูเขาหนามหน่อสลับซับซ้อนหลายลูก และเป็นผาสูง มีความสวยงามลงตัวตามธรรมชาติ
มองไม่ได้ว่ะ
เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไม่ได้ละ ไม่ไป
สุดท้ายพี่แอมเตอร์ก็ต้องจำใจเล่นเพราะโดนทีมงานกดดันนะครับ
ใช่ผู้การบังคับ เดี๋ยวก็มาดู ว่าจะร้องไห้เปล่า
ดูอะไร <laughs>
นี่ทำใจอยู่นะ เอาเรื่องจริง อย่าทิ้งกลางทางนะ แต่บอกพี่เขาแล้วว่าถ้าไม่ได้ มารับไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเขามารับกลางทางได้
เขาบอกว่าถ้าคนตัวเบามันจะไปไม่สุดเส้นนะพี่
จริงเหรอ อุ้ยไม่ต้องกลัวตัวเนี้ย ค้างเลยเหรอ
คือมันจะอยู่ตรงกลางห้อยตรงกลาง
ขาวเลยอ่ะ
เอาเองชื่อกระปุกซีรีส์เนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายนี้ให้
อันนี้เขากำลังสอนวิธีการใช้ตะขอนะครับก็คือตัวนี้นี่วิธีใช้ก็คือดันลงแล้วก็ไป
เจ๊เป็นมั้ย
พี่ว่าเราจะรอดไหม
จับเชือกจับเชือก
กลับดีกว่า
อ่าได้เวลาไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้ว มากับใครอ่ะ อ๋อมากับ staff มี staff มี staff มาด้วยเออตัวแข็งมาเลยอ่ะ ตัวแข็งจัด ตัวแข็งตัวแข็งเลยอ่ะ โอ้น้ำตาไหล
มาทางนี้
โอ้ยพี่
รออยู่นี่
พี่แกเลย โอ้โหขาสั่น
มามามา มารออยู่
เจมเตอร์เป็นไงบ้าง
โอ้โหพี่พี่ก้าวไม่ออกแล้วอ่ะ
มามา มารออยู่ไม่มีไร มาไปมาเลย
จริงเหรอ
เติมมือมา
ไม่เอาอ่ะพี่จีหนูไม่ไปแล้วอ่ะ
มา
ก้าวไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
มามามาเดี๋ยวรับปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาขาขึ้นมาแข็งแรงก็ไม่ปล่อย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วพี่ตั้มมาแล้ว จับเชือกพี่จับเชือกจับเชือกจับเชือกพี่ตั้มเป็นไงบ้างครับ
สบายสบายครับ
พี่แอมเป็นไงบ้างพี่
เอหนึ่งสองสามไป
หมดแล้วหมดแล้วเสียงอ่ะเสียงก็หมดแล้ว
สนุกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถรถไฟรถไฟรถเอ๋ยรถไฟ
รถไฟปุนปุน
สุดยอด
เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะปีนเขาโรยตัวแต่ว่าเสียงหาย
เส้นแรกไม่เสียวมาเสียวสองเส้นหลังเนี่ย
เออสองเส้นหลัง
มันเหมือนกระโดดลงไปเลยอ่ะไอ้เส้นแรกมันยังเตี้ยๆหน่อย
ยังค่อยๆไหล
ศูนย์เก้าผ่านฝูงควายกลางถนนค่ะ
ขอฝนได้ไหมขอฝนได้ไหม ศูนย์สี่ระวังจักรยานเด็กนะครับสองคันนะครับขวามือ สตาร์ทเองครับ
พานใบสีเลยนะครับ แล้วก็จัดต่อกันไปครับผม
ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปจกบวกสร้างก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปขัวอ่างดอมงกดอมงูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่หู น้ำเหภาษาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปเล่นน้ำงักน้ำงูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไป
แล้วในตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปตะลุยถ้ำที่มีความใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในสปปลาว และเรื่องราวของน้องๆที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือ ติดตามตอนต่อไป ในคาราวานตะลุยคำม่วนสไตล์อีซูซุสุพรรณ